ช่วงหนึ่งเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะชอบแชร์กันว่าไอตัวล็อกตรงคอห่อของขนมปังเนี่ยสีนี้มีความหมายอย่างนี้สีนั้นมีความหมายอย่างนี้จริงๆมันเป็นตามนั้นนะครับพี่
อ่าใช่ สีฟ้านี่ก็คือเอาวางจำหน่ายวันศุกร์
อ๋อ อ๋อวันจันทร์สีเหลืองอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์ก็คือสีม่วง
ถูกต้อง
เราซื้อขนมปังเราก็ไม่ยากแล้วพอเราเห็นสีเราก็จะกะได้ว่าอันนี้ผลิตมาวันไหน
ถูกต้อง
กี่วันแล้วเหมาะหรือเปล่าและจริงๆแล้วต้องถามว่าระยะเวลาที่เหมาะมากๆในการทานขนมปังให้อร่อยควรจะทานอยู่ในสักกี่วันครับกำลังดี
สินค้าเราเนี่ยอายุเจ็ดวันภายในเจ็ดวันเนี่ยเราประกันความอร่อยคือโดยปกติแล้วขนมปังจะแห้งลงไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับผม
วิธีการที่คุณจะเก็บขนมปังได้นานหนึ่งเข้าช่องฟรีซ
ฟรีซเลยเหรอครับ
ถูกเพราะคุณจะเปลี่ยนสภาวะของน้ำในขนมปังให้เป็นน้ำแข็งมันจะไม่แห้งไป
แล้วเวลาอุ่นทานทำยังไงครับ
ก็เอามาใส่ toaster เครื่องปิ้งไม่ต้องเอาไปทำละลายอะไรทั้งนั้นเลยนะออกมาจาก freezer ใส่ toaster ปิ้งเลย
เฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกว่าขนมปังใส่ช่องฟรีซแล้วดี
ถูกสมมติคุณทานไม่หมดใช่ไหมคุณรู้ว่าเฮ้ยจะหมดอายุแล้วทานไม่หมดจับใส่ช่อง freeze เลยแต่เวลาคุณจะกินก็เอามาใส่เครื่องปิ้งขนมปัง
ลองดูกันนะครับ ไปลองทำกันดูที่บ้าน
ได้หรือเปล่า work ไหม
Farmhouse อ่ะ เออ
การใส่ตู้เย็นก็ได้แต่ยังไงก็ตามน่ะมันก็จะไม่ได้ยืดอายุ
ช่องฟรีซดีกว่า
ช่องฟรีซดีกว่า
ลองดู